นักเรียนชั้นป .หก ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะเรายังคงอยู่กันอยู่ใน Unit สี่ Phonics Game นะคะ เรื่องนี้คุณครูบอกว่าเราจะนะคะมาเรียนกันเกี่ยวกับตัว Magic E คำว่า Magic E ก็คือหมายความว่า E เนี่ยมันไปอยู่ท้ายตัวอักษรตัวใดนะคะ จะทำให้สระที่อยู่ข้างหน้านะคะ กลายคืนเสียงเดิมของมัน เออ นะคะ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่า Magic E Chapter หนึ่ง ของเรานะคะ เป็นเรื่อง E ตัวไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะค่ะ Magic E นะคะใน Chapter หนึ่ง นะคะ ก็คือ E เนี่ยไปอยู่ด้านหลังคำใด จะทำให้สระนั้นนะลูกออกเสียงเป็นเสียงเดิม ตัวอย่างเช่น Magic E Chapter หนึ่ง ของเราวันนี้นะคะ คือ E อยู่กับ A นะคะทำให้เสียงตัว A เนี่ย ซึ่งปกติแล้วคุณนิ่มสอนเป็น A แอะหรือ A แอ นะคะทำให้ตัว A ออกเสียงเดิมคือเสียง A นั่นเองนะคะ เราไปดูคำศัพท์นะคะ ที่เป็น Magic E กันเลยค่ะนี่มาแล้วนะคะ ตัวข้างหน้านะคะ เว้นไว้เพื่อใส่พยัญชนะต้นหรืออักษรต้นของเรา ตามด้วย A K E นะคะ ตัว E เนี่ยถูกบังคับไว้แล้วนะคะว่าให้คืนเสียงเดิมให้กับตัว A ก็คือเสียง A สีแดงนะ แล้ว K K อยู่อย่างนี้นะคะ กลายเป็น A K E ออกเสียงเป็น egg egg ไปดูคำที่ผสมด้วยคำว่า egg กันค่ะ คำแรกค่ะ B A K E bake คำที่สองค่ะ S H จำได้ไหมคะ S H เชใช่ค่ะ A K E shake M A K E make ถูกต้อง คำต่อไปค่ะ L A K E ถูกต้องค่ะ อ่านว่า lake คำต่อไปค่ะ B R A K E B R คือ bl อ่านว่า break ถูกต้องค่ะ และ C A K E อ่านว่า cake อ่า อันนี้อาจจะโดนบังไปนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราไปดู Magic E ต่อไปค่ะว่าไปผสมกับคำใดนะคะ นี่มาแล้วนะคะคือ A M E เสียง M นะคะ M คำแรกค่ะ B A M E bame ถูกต้องเลย C A M E came ถูกต้องค่ะ G A M E G ตัวนี้ออกเสียงเป็นเกะนะคะ อ่านว่า game ค่ะ ถูกต้อง F R A M E F R F L อ่านว่า flame ถูกต้อง คำต่อไปค่ะ N A M E name และ S A M E same นะคะ นอกจากนั้นนะคะเรายังมีตัวที่ Magic E ที่ไปอยู่กับตัวอื่นๆอีกนะคะอ่ะคำแรกนะคะ ตัวนี้คะอย่าลืมนะคะ W A V E ตัว weaver นะคะเราออกเสียงเป็น wave ถูกต้องค่ะ คำนี้ค่ะ G R A P E อ่านว่า grape ถูกต้อง คำต่อไปค่ะ D A T E date date ไหมถูกต้องเลย C H A S E อ่านว่า chase นะคะ และ F A C E face คำสุดท้ายแล้วนะคะ M A L E male อ่าว่า male สระเอมอม้าลอลิงนะคะ อ่านักเรียนนะคะเรามาฝึกอ่านคำที่มี Magic E กันนะคะ ให้นักเรียนดูคำต่อๆไปนะคะ แล้วก็ลองอ่านในใจหรือว่าอ่านออกเสียงดูนะคะคำแรกค่ะ S A F E P L A T E R A C E C A N E H A T E T R A D E S K A T E T A L E และคำสุดท้ายค่ะ P L A N E ลองนักเรียนลองอ่านดูนะคะว่าอ่านถูกต้องเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ฟังนะคะว่าคำแต่ละคำอ่านว่าอย่างไรเริ่มจากคำแรกนะคะ S A F E อ่านว่า safe ถูกต้องไหมคะนี่ถ้าใครถูกต้องเก่งมากๆเลยคำต่อไปค่ะ P L A T E อ่านว่า Plate plate ถูกต้อง คำต่อไปค่ะ R A C E อ่านว่า race ถูกต้องค่ะ C A N E อ่านว่า cane อ่าถูกต้องค่ะ คำต่อไปค่ะ H A T E ปึ๊บ hate ถูกต้องเลย T R A D E อ่านว่า trade S K A T E skate skate T L T A L E อ่านว่า tail ใช่ค่ะ tail และคำสุดท้ายค่ะ P L A N E อ่านว่า plane นะถ้าใครอ่านเก้าคำนี้ถูกต้องเลยนะคะ แสดงว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่คุณครูอธิบายมาแล้วนะคะ คุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ นี่นะคะ คลิปนี้นะคะคุณครูนะคะ ให้หนูหนูเด็กๆนะคะ เขียนคำอ่านนะคะ และหาความหมายจากคำที่มี Magic E นะคะ ที่คุณครูกำหนดให้ ห้า คำ และอีก ห้า คำคือคำที่ หก ถึงคำที่ สิบ ให้นักเรียนเนี่ยหามาเองนะคะ จากในคลิปของคุณครูก็ได้ หรือจะเป็นคำที่อยู่รอบๆตัวนักเรียนเองก็ได้นะคะ พร้อมกับบอกความหมายมาด้วยสำหรับ Magic E Chapter หนึ่ง นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน Chapter สอง นะคะ เราจะมาดูกันว่าตัว E เนี่ยไปอยู่กับคำใดและออกเสียงอย่างไร วันนี้ สวัสดีค่ะ See you again later. Bye bye.